สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนวันนี้ทุกคนจะมากินอาหารหิวข้าวมากอันนี้มีข้าวเหนียว มีหมูทอดทำเองนะที่สวีเดนไม่มีแดดแต่ว่าเราตากกับที่ทำความอุ่นเนาะ หมักแล้วก็ตากกับที่ทำความอุ่นเอาแล้วก็นี่ซาลามี่ของสวีเดน อันนี้ก็ซาลามี่คนละยี่ห้ออืมแล้วมากินน้ำพริกนรก กินรวมไปเลยแต่พี่น้องจ๋า กินรวมไปเลยได้ใช้ช้อน มาแล้วจ้าใช้ช้อน นี่ตัก น้ำพริกนรกก่อน มาใช้มือเลย กิน อืม กินรวมเลยจ้ะ อืม อืมเหนียว ปั้นยังไงล่ะนี่เหรอ อืม แดดหุบแดดจ้าโอ๊ย ที่สวีเดน อืม กินทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว กินทั้งผัก อืมรวมมาเลยจ้ะ แล้วมันก็เข้าท้องรวมกันอยู่ดี อืม มีผักจะอุ้มหน่อยนึง มียำขนมจีนหน่อย ใส่หอมไม่เยอะ ผมน้ำปลาร้า อืม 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 อร่อยค่ะน้อง หมูแดดเดียว อืม อืม ทำเอง เกลือรสดี น้ำตาลทรายนิดหน่อย อืม ก็อร่อยแล้ว หมูต้องเลือกหมูอย่างดีนะ เนื้อแบบนุ่มๆ มันจะมีเนื้อแบบแข็งๆด้วยที่สวีเดนมันมีแบบสองแบบ เนื้อล้วนกับเนื้อติดติดมันนิดหน่อย อืม แซ่บจ้ะ มีข้าว มีสตอแล้ว สตอ อืม อืม สตอ อร่อยอ่ะ น้ำพริกคลุกข้าวข้าวเหนียว แล้วก็มีหมูทอด แล้วก็มีหมูซาลามี่ อืมอร่อยอ่ะ สตอ แดดหูอีกแล้ว อืม อืม สตอใช้มือแกะ ต้นหอมก็กรอบ ชะอมต้นหอมหืม แกก็กันหมดแต่ การที่เรากินครั้งแรกเราก็ไม่รู้ อืม เป็นยังไงเนาะ ก็เหมือน อวสาน อืมหากินกันได้ ขายคุณนึงมาเอาละพอ อวสานลูกเหนียง คือแบบตอไปได้หรอ อืม เอาสตอกรอบ หอมกว่า อ่ะข้าวเหนียวมา อ่ะข้าวเหนียว อืม อืม หมูมา เสร็จแล้ว หมูมา ค่อยมันจะกินไวปัน ขี้เกียจตัดต่อพี่น้องกินแล้วเพียวๆเลย กินข้าวแบบเพียวๆชวนพี่ชวนน้องกิน ข้าวเหนียว อืม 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 อยากจะบอกว่าหมูอร่อยมาก หมูแดดเดียว อืม อืม กินหมดนี่ก็ท้องแตกตาย กินแค่นี้ก่อนพี่น้อง แล้วก็ รอบต่อไปก็มากินเรื่อยๆจนหมดเนี่ย กินหมดทีเดียวท้องแตกตาย อืม คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าชีวิตคนต่างแดนกินรวมๆไปเลย ไม่เลือกมาก กินรวมจานเลย หมูทำเองแบบเดียวอร่อย หอมอร่อยทำเอง หมูต้องดี อืม ต้องเลือกหมูดีๆมา คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้านะกินอะไร บ๊ายบายจ้ะ